สวัสดีครับผมแมลงจาก Phalain นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการแก้การติดดอยนะครับผม สาเหตุหลักๆที่คนเราติดดอยจะเกิดจากที่เราวางแผนไม่รอบคอบไม่ครอบคลุมนะครับคิดว่าราคาจะไปตามที่เราต้องการเสมอนะครับไม่ได้คิดเผื่อทางแพ้ไว้นะครับผมเพราะงั้นวิธีง่ายที่สุดก็คือเราไปคิดแผนให้ครอบคลุมนะครับผมว่าถ้าราคามันไปตรงข้ามกับที่เราต้องการเราต้องทำยังไงนะครับอันนี้เป็นวิธีการแก้ที่ต้นเหตุเนาะแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้เราติดดอยไปแล้วเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับผม ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับวิธีแรกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือวิธีการ cut loss นะครับผม cut loss ก็คือเรายอมขายขาดทุนนะครับผมแล้วก็เราเอาเงินที่เหลือจากส่วนนั้นนะครับไปลงทุนตัวอื่นนะครับ แต่ว่า วิธีนี้มันข้อดีก็คือมันง่ายเนาะข้อเสียคือมันง่ายเกินไป มันง่ายเกินไปมันเป็นข้อเสียยังไงนะครับมันเป็นข้อเสียอย่างนี้ครับคือมันจะเป็นการฝึกให้เรา cut loss จนเคยชินนะแทนที่เราจะวางแผนให้รอบคอบเนาะเราก็ใช้วิธี cut loss ตลอดนะครับถ้าเรา cut loss บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้แบบเงินต้นเราลดลงเรื่อยๆนะเวลาเราจะทำให้มัน recovery กลับมาที่เดิมเนี่ยมัน จะทำได้ยากนะครับผม วิธีต่อไปก็คือเราถือรอจนกว่ามันจะกลับมาที่เดิมนะครับผม วิธีนี้ก็ จะว่าง่ายไหมก็ง่ายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่เนาะมันจะมีค่าเสียเวลาที่เราต้องรอหรือว่าบางทีมันจะไม่กลับมาจุดเดิมเลยก็ได้นะครับผมอันนี้เราก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่ามันจะกลับมาไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนวิธีที่3นะครับก็คือเอา2อันแรกมารวมกันเลย ก็คือ เราจะคัดรอทั้งหมดเราก็ ทำใจไม่ได้นะหรือว่าเราจะ รอจนมันกลับมาที่เดิมแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาหรือเปล่างั้นเราก็เอา2อันมารวมกันนะอันนี้ เรโชนี่แล้วแต่บุคคลนะแต่ง่ายๆคือเอา50 50ไปเลยแล้วก็ยอมคัดครึ่งหนึ่งเนาะเอาเงินมาเข้าตัวอื่นแล้วก็ถือไว้ครึ่งหนึ่งเผื่อลุ้นว่ามันกลับไปที่เดิมนะมันผมบอกไม่ได้นะครับว่าวิธีไหนดีที่สุดเนาะแต่เลือกให้เหมาะกับจริตของตัวเองนะครับผมเราไปประยุกต์ใช้ดูนะครับแล้วก็วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราหา cash flow ของระบบอื่น มาเพื่อ cover นะครับสมมุติเรามีระบบหลักอยู่แล้วเช่น grid นะครับมันสามารถ gen cash flow ได้สม่ำเสมอถูกไหมครับผม พอเราได้ cash flow เท่ากับส่วนที่หายไปแล้วแล้วก็ cut แล้วก็เอา cash flow มาเติมให้มันเท่ากับเดิมเพื่อที่เราไปเก็งกำไรใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนเนาะ โอเค วันนี้เราจะมาวิเคราะห์พฤติกรรมตลาดกันต่อนะครับผม ตัวแรกนะครับ เราบิตคอยน์เหมือนเดิมเนาะเริ่มที่พี่ใหญ่เสมอ เราดู day ก่อน ก็อาทิตย์ที่แล้วมันลงไปเล่นกรอบล่างเนาะ ไปเล่นกรอบล่าง อาทิตย์นี้มันดีดขึ้นมามาเล่นกรอบบนคือประมาณสัก 56,000 ถึงที่เราตีไว้ประมาณ 61,000 แต่ว่ายังขึ้นไม่ถึงเนาะก็คือเล่นกรอบนี้แหละก็ยังไม่ได้เป็นเทรนลงก็ยัง sideway เหมือนเดิมนะแค่เปลี่ยนโซนเล่น ลองซูมไปดู4 ชั่วโมง ครับ ก็ sideway แกว่งไปเรื่อยๆนะครับผม เรามาดูตัวต่อไป ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันหมดนะครับ ก็คือแต่ Ethereum นี่ลงไปเล่นโซนนี้ก่อน Bitcoin แล้วเนาะไปถึงโซนล่างนะแล้วก็อาทิตย์นี้มีขึ้นมาเล่นโซนบนแล้ว แต่ ถ้าเทียบกับ Bitcoin เมื่อกี้นะ Ethereum นี่ใกล้ใกล้ all time high แล้ว ใกล้ถึงจุดตรงนี้แล้วก็อาจจะต้องสังเกตดูเนาะถ้ามันทะลุตรงนี้ก็อาจจะ follow ตามก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครมีถืออยู่แล้ว ก็ถือไปก่อนก็ได้นะครับผมก็ ทรงก็ไม่ได้เสียอะไรนะ ถ้าใครถือมาตั้งแต่ต้นทุนต่ำๆเนี่ย ก็อาจจะมีถ้าเกิดมีใครมีกลยุทธ์เทรดแบบปรับต้นทุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะได้เปรียบมากนะเพราะว่าเวลา sideway เนี่ยมันก็เทรดง่ายอยู่เนาะประมาณหนึ่งแล้วก็พอทะลุกรอบบนแล้วก็มาเล่นกรอบบน ดู H4 แต่พอดู H4 นี่ ก็ดูผันผวนมากเหมือนกันนะ กรอบอาจจะกว้างนิดหนึ่งเนาะ ก็อาจจะนั่งทับมือไว้ก็ได้นะครับยังไม่ต้องเข้า ตัวเราไปดูอะไรดี อันนี้เราที่เราตีไว้นะครับ ตอนแรกก็เป็นเทรนลงมาตลอดเนาะแต่ว่าอันนี้มี break trend นี้แล้วอ่ะก็ sideway ออกข้างสักพักหนึ่งตรงนี้มี bid เกิดขึ้นด้วยนะครับ แนวรับประมาณสัก 5.1 เนี่ย มี bid เกิดขึ้นเนาะ แนวรับตัวนี้ก็เป็นแนวรับอีกตัวหนึ่ง ก็น่าจะออก sideway นะเล่นต้องดูกรอบชัดๆก่อนว่าประมาณไหนแต่ผมว่าประมาณ 5.1 เนี่ยน่าจะแข็งเลยแหละน่าจะ sideway ออกตรงแถวนี้ ก็ลองหาจุดเข้าดูก็ได้นะครับ แต่ผมต้องมอนิเตอร์แถวๆนี้เนาะ ลองไปดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ก็ได้นะเล่นเล่นประมาณเส้นนี้ก็ยังได้นะ เส้นนี้เคยเป็นแนวต้านมาก่อนเนาะพอทะลุมาก็เป็นแนวรับนะครับ ก็แข็งประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะเล่นเล่นลองที่แถวๆเส้นนี้ก็ได้จริงๆตอนนี้ก็เข้าได้เลยนะครับ แต่ว่าวาง stop ดีๆเนาะ เราไปดูเหรียญขวัญใจ คนไทย อันนี้คนอื่นขึ้นลงตัวนี้ลงนะครับ คนอื่นลงอันนี้ลงเยอะกว่านะแต่ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งนะฮะ เมื่อวานมีดีดขึ้นมาแรงพอสมควรเนาะแล้วก็ตกลงมาเหมือนเดิม จริงๆตอนนี้ก็ ถ้าใครไม่มีก็ยังไม่ต้องเข้าก็ได้นั่งเฉยๆไปก่อนก็ได้ จริงๆมันก็ยังไม่ ก็ยังเป็นเทรนลงอยู่นะ แต่อาจจะมียังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มออกข้างหรือยัง ไปดู4 ชั่วโมงสิ4 ชั่วโมงก็มี sideway ครับตรงนี้ แล้วก็จาก super trend นะครับ ก็นี่เป็นสัญญาณให้เข้าเนาะให้เข้าที่แท่งนี้เลย ก็ ถ้าสมมติดู time frame 4 ชั่วโมงเนาะถ้าใครจะเล่นเนี่ยก็อาจจะรอให้มันย่อลงมาหน่อยก็ได้ แล้วก็ค่อยเข้านะครับ แต่อันนี้ ไปวาง stop ดีๆนะครับผม ถ้าแบบเราเข้าด้วย mindset เก็งกำไรแล้วก็ต้องหาวิธีทางหนีทีไล่ของเราดีๆ ไม่งั้นเราจะติดดอยเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น invest ก็อีกเรื่องเนาะถ้าแบบเราไปดูพื้นฐานแล้วว่าเหรียญนี้มีอนาคตเนาะแล้วราคาตรงนี้มันเป็นราคาที่แบบ ต่ำกว่าความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ซื้อและถือยาวก็ได้นะ แต่ว่า แล้วแต่ mindset ที่เราเข้ายังไงเนาะ เราไปดู เหรียญไหนดี ดู SLP ดีกว่า SLP อย่างที่เราเคยบอกไปเนาะ SLP โซนนี้แข็งมากๆนะโซนประมาณสัก 0.55 เนี่ย แข็งแบบ อย่างว่ามันเป็นเหรียญเกมเนาะพอแบบ supply มันออกมาเนี่ย พอมันต่ำกว่าคนที่เคยขายไปเนี่ยเขาก็ทำใจขายไม่ได้เขาก็ถือมันทำให้แบบมันไม่มีแรงขายทำให้เป็นลงและลงต่อไปแต่ว่า ลองสังเกตความผันผวนเนาะความผันผวนแบบลดลงเรื่อยๆเลยนะครับ แทบจะไม่มี แกว่งตัวน้อยมากๆเลยนะครับ เนี่ยความผันผวนลดลงเรื่อยๆแทบจะไม่ขยับ แล้วก็ดู RSI นะครับก็ ค่อยๆซึมมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครจะเล่นก็ เล่นยากเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนาะเป็นผมก็น่าจะลอง <laughs> ว่ามันแข็งแต่ว่าถ้ามันหลุดก็ต้องยอมแพ้ไปเนาะ ไปดูโซบ้าง โซนี่ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ มี bid day ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ สัก190ถ้าใครเข้าไปเนี่ยโอ้โห ได้ระยะพอสมควรเลยนะ ก็เกือบถึง high เดิมแล้วก็ไม่เกือบสัก20กว่าเหรียญนะ มันด้วยความที่เขาผันผวนมากทำให้แบบ การสะบัดของเขามันกว้างนะจริงๆถ้าแบบ ทยอยแบ่งไม้เทรดน่าจะง่ายกว่าการเล่นไม้เดียวนะ ลองดู HC HC ก็ ถ้าจะลองนี่ก็หาจุดเข้ายากนะ จริงมี เหมือน bid แถวๆนี้นะครับ ถ้าผมเล่นเนาะถ้าจะเล่นนะผมอาจจะเล่นหน้า short นะแต่ว่าเล่นหน้า short ต้องระวังอีกนะเพราะว่าอันนี้ถ้าเราเล่นหน้า short เราจะสวนเทรน4 ชั่วโมงเนาะเพราะงั้นต้องวาง stop ดีๆไม่งั้นอาจจะจุกได้นะ เพราะว่าเขาขึ้นมาพอสมควรแล้วก็อาจจะ bet short เล่นๆอะไรอย่างนี้ แล้วดู ATR โหเขาแบบ ความผันผวนเขาเยอะมาก RSI ก็อยู่ขอบบนเนาะ เราไปดูตัวไหนอีกตัวดี ดู FTT อีกตัวก็ได้ FTT ก็เหมือนเดิมนะครับ เล่นในกรอบเนาะ ก็เทรดตามกรอบเหมือนเดิมเลยเขาไม่ไปไหนเนาะ ถ้าใคร จะเล่นก็รอใกล้ๆสักแนวรับแนวต้านแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครต้องการจะ stack เพื่อแบบเอามาเทรดอย่างเงี้ยก็จุดนี้ก็ ทุนก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมเข้าจุดนี้ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่วงขายของเนาะ Phalain เราเป็นผู้ให้บริการบอทนะครับบอท trading นะมีกลยุทธ์ grid กับ rebalance ให้ใช้นะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยมาลองสมัครลองทดลองใช้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต่อได้แต่ FTX ที่เดียวนะครับผมแล้วก็ใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามไปใน Facebook ได้นะเรามีคนคอยตอบให้นะครับผมแล้วก็อยากพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรเนี่ยสามารถสแกน QR code ตรงหน้าจอนี้แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ คุยได้ทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับพวกการเทรดนะครับ วันนี้ผมอแรงนะครับผมสวัสดีครับ